คำเตือน
คำเตือน คลิปนี้มีสาระนิดเดียวนะ
คลิปนี้ไม่มีสาระ เฮ้ย
สาระล้วนๆมีพฤติกรรมและคำพูดคำจาไม่เหมาะสมลอกเลียนแบบและเพื่อความสุขความบันเทิงเหมาะสมกับชนชนมีดูมากกว่า2
นะ ไม่ได้ครับ
ปีคนใด
ครับ จบแล้วอ่านจบแล้ว
จริงไปนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงฟาร์มจระเข้สามพรานแล้วนะครับ นี่คือบัตรที่เราได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมีโชว์แสดงกินข้าวนะครับเอ้ยไม่ใช่
หิวข้าว กินข้าว ข้าวไม่แดกหรอกเลย
วันนี้จะมีโชว์แสดงจระเข้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
เรื่องกินอะไร
ยังไม่กินเลย เจลล้างตีนนะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิ
ล้าง ทาผิวครับครีมทาผิวนี่เป็นครีมทาผิวนะเป็นโลชั่นสูตรใหม่
นี่ฐานหน้าได้ ไม่ใช่
นะพอ เดี๋ยวนะฮะไม่น่าเล่นเลย
เหนียวไอ้ นี่คือรถส่วนตัวผมนะนี่กุญแจนะ ผมไม่อยากขับไงผมไม่อยากให้ใครขับเดี๋ยวนะ เจ้านายอยากขับ
อยากจับอ่ะ
อยากจับหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารช้างกันนะครับ ผมไปซื้อกล้วยมาเขาบอกว่าช้างที่นี่เชื่องมากเลยใครเรียกก็หันมาแล้วโอ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ <laughs> อันนี้ช้างของจริงครับ ไม่ใช่มึงก็ไม่ใช่นี่เป็นมุกน้ำจิ้มครับเดี๋ยวผมพาไปช้างตัวจริงเลยครับ
เราจะมาดูช้างตัวจริง
กินดิโหล กิน น้ำไม่กินกล้วยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกต้องเข้าใจ
หิวครับ ต่อไปนี้ผมจะ พาไปของจริงละ ของจริงแบบไม่เล่น
กล้วยหมดหวีเลยไอ้เหี้ยช้างไม่ได้แดก เหี้ยว่าแดก
ก็
ยัง
นี่เสียวว่า
แป๊บหนึ่งครับน้องช้างถ่ายรูปครับเต็มครับผมไม่ยกไปแล้ว
นี่คือช้างที่เขาฝึกมาอย่างดีครับไม่มีอันตรายต่อคน
ต่อไปจะไปดูสัตว์อื่นกันบ้างนะครับ นี่เป็นไม่ใช่สวนสัตว์ของใครนะ เป็นของพวกผมเอง
นี่มันไก่หลับนี่ว่า ไก่ง่วง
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 They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
เดี๋ยวเรา
น้องรหัสน้องสารหัสของเรานะ
คือร้องหาหน้าต่างเดี๋ยวผมไปแกล้งมันนะ
เราจะแจ้ง
ไปดูไปดูไปดู
พี่ถ่ายดีห้ามยื่นนี่อ่ะ
โอ้ยมันโคตรใหญ่เลยว่ะ
จระเข้เหรอวะ
หยาบคายไม่ดีหยาบคายสวัสดีครับพบกับผมแบร์คิว แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูจระเข้ยักษ์ ดูเลยครับ
เออตอนรู้แล้วบอกว่าจระเข้มันชอบเสียงดังว่ะ
ไม่จริงเหรอวะ
เออลองลอง
เฮ้ยกินข้าว
มาแล้ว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 
เลย
เต็มเลยมาทั้งบ่อเลย เอามาแล้วไอ้
มาเหรอ ทำโอเวอร์กันเลย
เฮ้ยเฮียอย่าแกล้งกูเฮียเราก็ตก
เฮียมึงเล่นกันทำเฮียอะไรเนี่ยสัตว์เดี๋ยวก็ตกไปหรอก
อย่า โอ้ยไอ้บอส
โย
โยเฮียตกไปไหนวะ
ตกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอา โยหาย โย
ไอ้เหี้ยมันกินใครเข้าไปวะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า บอกว่าอย่าเล่นกันไอ้ควาย
ขอโทษ
นี่ก็เป็นจระเข้น้ำจืดนะครับ เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อายุราวๆ20 ถึง 70 ปีนะครับ
มีถิ่นกำเนิดบริเวณไทย ลาว กัมพูชา หรือเวียดนามนะครับ เป็นจระเข้ที่มีขนาดปานกลางนะครับ ประมาณ 3-4 เมตร ถ้าเทียบกับของจระเข้น้ำเค็มนะครับ จระเข้ที่มีขนาดเล็กกว่า ปกติจระเข้น้ำจืดจะไม่ทำลายผู้คนนะครับ จะกินสัตว์เล็กปลาหรือว่า ปลาเล็กนะครับ จะไม่ทำลายผู้คนถ้าไม่ถูกรบกวน หรือว่ามีอาหารเพียงพอแล้วอิ่มแล้ว ปกติจะใช้เวลาวางไข่ประมาณ 68-85 วันนะครับ จะฟักไข่ครั้งละ 20-48 ฟอง อันนี้คือจระเข้น้ำจืดนะครับ
นี่ก็เป็นจระเข้น้ำเค็มนะครับ อายุราวๆ10 ถึง 30 ปีนะครับผม
จระเข้น้ำเค็มนะครับ มีลักษณะทั่วไปคล้ายๆจระเข้น้ำจืดนะครับ แต่มีลักษณะที่แตกต่างไปก็คือ มีขาคู่หลังที่แข็งแรงกว่าขาคู่หน้านะครับ มีเพียงแค่4 นิ้ว และมีจงอยปากมีปากที่ยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ จระเข้น้ำเค็มจัดเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ยาวได้สูงสุดประมาณ 4-5 เมตรแล้วครับ อันนี้คือจระเข้น้ำเค็มนะครับ เราจะพามาดูจระเข้ไร้หางครับ เป็นจระเข้ป่วยของที่นี่จะถูกแยกไว้เป็นกรงไว้นี่ อะไรนะ
ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูลิงเลยนะครับผมจะพาไปดูเลย
ไม่ปวดเยี่ยวอ่ะกูไปเข้าน้ำก่อนนะ
ทำอะไรอ่ะ
เอ้าเข้าน้ำไง
ต้องปีนทำไม
ก็ป้ายขึ้นข้างบน
ป้ายเขาบอกให้ตรงไปข้างนู้น
ไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
เรื่องเหี้ยเลย
And his name is John C.
โหนเลย
เจอลิงลิงหลุดออกจากกรงอ่ะ
เฮ้ยลิงนี่ลิงอะไรวะ
ยังไง
มันพบที่ไหนวะ
ในไทยพม่ามาเลเซีย
ชอบกินอะไรวะ
ผักผลไม้ไง
เอ้ารู้ได้ไงวะ
นู่น
โอ้ยเหี้ยมันรู้ว่ารู้จริงเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้มีลิงหลุดออกจากกรงครับ
ไม่ได้มันขาด หนี สัตว์เหี้ยแม่ง เหี้ย
ลิงดูดหมาโคตรดีด
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ